ค่ะทัศยาสุดปังนะคะ จาก นีโอไลฟ์ OnlineCenter วันนี้มีโอกาสได้มาที่สำนักงานใหญ่นะคะ ก็จะมีสมาชิกเรามากันเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าสมาชิกนะคะ แต่ละท่านมาจากไหนกันบ้าง
มาจากไหนดีอ่ะ สวัสดีครับ ผมอำนาจครับมาจากระยองครับ
คุณอำนาจนะคะ มาจากระยองอันนี้เป็นโปรแกรมเมอร์ของเราเลยนะคะ อีกท่านหนึ่งค่ะ พี่แนะนำตัวด้วยค่ะ
ครับผมธนวัฒน์ ทุ่งหอมครับมาจากคลองเจ็ดครับนีโอไลฟ์สวัสดีครับ
พี่ธนวัฒน์นะคะ มาจาก
คลองเจ็ดธัญญาครับ
ของเจ็ดนะคะ อันนี้ค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ กุ้งค่ะ ปัทมาสีทองค่ะ อยู่กรุงเทพค่ะ
อยู่กรุงเทพนะคะ พี่กุ้ง <laughs> คนสวย
ค่ะ ก็นีโอไลฟ์สวัสดีค่ะ ชื่อดารุณีธารปราบนะคะ ค่ะ
มาจากไหนคะ
มาจากหทัยราษฎร์39ค่ะ กรุงเทพค่ะ
รู้สึกวันนี้มากับ upline
ใช่ค่ะ มากับ upline คุณประเสริฐโบจรัสค่ะ
อย่างนั้นไม่ต้องแนะนำตัวแล้ว
ค่ะ
<laughs> ครับ
upline ใจดี
ครับสวัสดีครับผมประเสริฐโบจรัสนะครับ ก็อยู่กรุงเทพแถวหทัยราษฎร์ครับ ก็มากับ downline ครับวันนี้
<laughs> คู่นี้เขาจะเป็น upline downline นะคะ ได้รางวัล upline ดีเด่นด้วยค่ะ แนะนำตัวค่ะพี่
ผมสุชาติครับพิมพาชาติครับ อยู่กรุงเทพครับ วันนี้ก็มากับ
ภรรยา
ภรรยาครับ
รู้สึกเป็นทีมงาน ค่ะ ไปด้วย เรามาด้านนี้กันบ้างนะคะ ค่ะพี่คะแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะวันดีค่ะกรุงเทพนะคะ
วันนี้มีผู้มุ่งหวัง
ค่ะ มีมาสมัครค่ะคน
จ้ะอ๋อวันนี้มาสมัครเลยนะคะสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ ชื่อราตรีบุตรน้ำเพชรค่ะ วันนี้ก็
มาจากไหน
มาจากบางกรวยค่ะ
บางกรวย
<laughs> มาจากบางกรวย วันนี้พามาสมัครอีกคนค่ะ เปิดอีกเต็มศูนย์ค่ะ
วันนี้มาสมัครเพิ่มนะคะ เราก็จะได้เห็นการพูดคุยกันนะคะ หลังจากที่เราคุยกันผ่านหน้าจอนะคะ คุยกันหลังจอ วันนี้มีโอกาสได้มาเจอกันตัวเป็นๆเลยนะคะ มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจครับนะฮะที่ได้เห็นสมาชิกมากันพร้อมหน้าพร้อมตานะฮะจากที่ เห็นกันแต่ในทางอินเทอร์เน็ตใช่ไหมฮะวันนี้ก็ได้เจอตัวจริงนะครับเจอตัวเป็นๆนะครับ <laughs> นะฮะก็ เราก็สามารถทำงานกันได้อย่างสบายใจครับแล้วก็มีประสิทธิภาพมากครับ ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ พี่รู้สึกยังไงคะที่ได้มาเจอกับทีมงานมากมายขนาดนี้
ก็รู้สึกอบอุ่นครับที่ทีมงานให้ความเป็นกันเองแล้วก็ได้มารับของสิ่งที่เราทำได้ก็ขอบคุณครับขอบคุณทีมงาน
อันนี้
ครับขอบคุณทีมงาน
ขอบคุณทีมงานนะคะ อันนี้จะวุ่นวายนิดนึงพี่
นิดนึงค่ะ
อันนี้เป็นทีมงานที่ประจำอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ก็จะมา พบกับสมาชิกทุกๆวันอาทิตย์นะคะ ที่สำนักงานใหญ่แห่งนี้ค่ะ วันนี้เป็นยังไงคะบ้างคะพี่รู้สึก
ดีใจค่ะเจอ
ดีใจ
ครบถ้วนอบอุ่น ค่ะ ได้มาเจอน้องส้ม
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้มาเจอพี่ๆทีมงาน นีโอไลฟ์ OnlineCenter นะคะ
จ้า
ค่ะประทับใจมาก ทุกคนน่ารักค่ะ
จ้า ค่ะ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะคะของทีมงานที่ได้มาพูดคุยกันที่สำนักงานใหญ่นะคะ ส่วนเราจะคุยกันทุกวันอยู่แล้วนะคะ ทางห้องประชุมออนไลน์ก็คือ Skype นะคะ ก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะคะ ใครที่ยัง มองหาโอกาสนะคะ หรือว่า อยากมีรายได้มีการสร้างอนาคตนะคะ ก็ลองเข้ามาศึกษากับเรานะคะ นีโอไลฟ์ ออนไลน์เซ็นเตอร์ ยินดีให้คำแนะนำแล้วก็สามารถที่จะร่วมทีมกับเราได้เลยนะคะ ก็อนาคตละค่ะ เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนนะคะ ขอบคุณค่ะ